สวัสดีครับอยู่กับผมหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ครับ มาชมกองทัพรถสิบล้อกันบ้างพี่น้องนี่ โอ้อยู่กับเจ้าโกเบโก้ เอส เค สองร้อย Super เอ็กซ์ เอ็ม ครับโอ้โห รุ่นแปดพี่น้อง รับหน้าที่ตักดินใส่รถสิบล้อครับ ฝั่งนี้ก็มีนะโอ้ร็อกกี้ลั่นเนี่ย ฝั่งนี้เป็นเจ้าซานี่ครับนี่ มารับชมเจ้าโกเบโก้ตักดินกันต่อพี่น้องนี่ โอ้ โอ้ เสียงอะไรออดแอดออดแอดพี่น้องเสียงอะไรฮึ โอ้สงสัย เสียงร้องอาจจะหิวจระบีครับ นี่เป็นอาการรถหิวจระบีพี่น้อง มาดูว่าสิบล้อนี่ใส่กี่ตักครับนี่ โอ้ ถือว่างานนี้ ยังไม่เห็นคันไหนที่ใส่น้อยๆเลยนะเพื่อนๆใส่เยอะใส่แบกเลยครับนี่ ยืนตักคันเดียวครับเจ้า Super เอ็กซ์ เอ็ม รุ่นแปด มามา เออ เอาเรื่องเอาเรื่อง โอ้ เอาเรื่องครับคันนี้ มาดูเจ้าสิงห์ไฮเทคกันบ้างนี่ฮีโน่พี่น้อง ฮีโน่นี่ปากบอเนี่ยของเขาเลยครับ แหมเนิบๆนะ สะดุดมีจังหวะสะดุดครับนี่ มาดูเจ้ามิตซูบิชิครับ มิตซูพี่น้องฟูโซ่ครับ ปัจจุบันเป็นฟูโซ่นะ โอ้ น่าจะรุ่นคุณปู่เลยครับนี่ โอ้โหป๋า <laughs> โอ้โหป๋าเกือบเกมโอ้ แรงจัดแรงแรง <laughs> โอ้ตรงนี้ดินนิ่มครับ